สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตใจยกระดับจิตวิญญาณครับ ก็นำความดีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ มาปฏิบัติ และฝึกจิตใจไปด้วยให้มีความรักความเมตตา มีความปรารถนา ในดินแดนพระนิพพาน เชื่อว่าเกิดมาแล้วต้องตาย เพียงเท่านี้เราก็ไปสู่ เท่ากับการปฏิบัติความดีขั้นสูงแล้ว เพราะหากจิตเราสามารถปฏิบัติขึ้นไปเรื่อยๆก็สามารถไปสู่การบรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานได้ อย่างน้อยที่สุดในเบื้องต้นเราก็ก้าวเข้าสู่ การเป็นอริยเจ้าขั้นพระโสดาบัน นะครับพระโสดาบันนี่เป็นอริยเจ้าก้าวแรกเลย การจะปฏิบัติจิตไปสู่จุดสูงสุดได้นั้นเราต้องยืนอยู่จุดสตาร์ทเมื่อยืนอยู่จุดเริ่มต้นแล้วเราก็ก้าวไปทีละก้าว ก็คือการปฏิบัติตัวปฏิบัติใจไปพร้อมๆกัน นะครับการปฏิบัตินั้นไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ธรรมะอย่างเดียวเราต้องเอากฎกติกาของโลกเขาด้วย อย่างเช่นกฎหมายบ้านเมืองกติกาสังคม อันนี้สำคัญมาก นะมารยาททางสังคมไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติธรรมแต่เราไม่รู้จักรักษามารยาททางสังคมไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโลกเขา อย่างนี้ก็เชื่อว่าเป็นบุคคลที่ขาดซึ่งปัญญานะครับปฏิบัติไปเท่าไหนก็ยิ่งแย่ไปกว่านั้นนะครับผมขอใช้คำนี้ปฏิบัติไปมากขนาดไหนก็ยิ่งแย่ไปกว่านั้น นะครับต้องปฏิบัติไปพร้อมๆกันจึงจะเรียกว่าเป็นคนดี จิตใจมันก็จะพัฒนาไปสู่จุดสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์ได้เช่นกัน ครับคลิปนี้ผมมาคุยในเรื่องของการ ใช้พระคาถาต่างๆให้มีความเข้มขลังให้มีความคมความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเป็นการเป็นงานกันบ้าง การที่เราท่องคาถาแต่ละบทแต่ละอย่างได้นั้น มันยังไม่พอ ยังไม่เพียงพอ ส่วนในเรื่องของการที่ครอบครูการสูบพระคาถาอาคมต่างๆเข้าสู่ตนอันนี้ผมจะไม่ขอกล่าวถึงขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่พื้นฐานสำคัญเลยในการที่จะปฏิบัติฝึกคาถาอาคมหรือใช้เพื่อนำไปให้เกิดประโยชน์ต่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคน เราต้องยืนอยู่ตรงความดีที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นเมื่อกี้นี้และพูดมาทุกๆคลิป การสร้างบารมีบารมีไม่ใช่มาสร้างกันเพียงวันเดียวแล้วจะให้เกิด ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังมันต้องเคยทำมาในการก่อนและสั่งสมมานะครับเรียกว่ามีความหนาแน่นมีความควบแน่นในพลังบารมีจะยิ่งมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์เพราะเราฝึกไปหาความดีตามที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่ใช่ฝึก เราไม่ใช่เรียนไปสู่อบายภูมินะครับสั่งสมกิเลสให้มากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ผม ไม่แนะนำนะครับแนะนำ ในส่วนที่ทำอย่างไรให้ใจเรา มันจะลดกิเลสลงละกิเลสได้อ้าวแล้วหลายท่านที่เข้ามาฟังและคาถามันจะทำให้ลดกิเลสได้ไหม เราต้องใช้ปัญญา ได้ครับ เพราะคาถาเนี่ย คนที่ชอบคาถาก็จะมาท่องบ่นภาวนาคาถาเมื่อท่องบ่นภาวนาคาถาจิตเขาก็มีใจจดจ่ออยู่ในคำสวดคำภาวนาในอักขระ ประโยคแต่ละคำ จิตก็เป็นสมาธิ บ่อยๆเข้าจิตเป็นสมาธิมากขึ้นมากขึ้น จนจิตมีความละเอียดขึ้นตามลำดับที่พระพุทธเจ้าวางไว้ตั้งแต่ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ จิตมันสงบมากขึ้น มันก็สามารถ นำปัญญาและสติไปพิจารณาถึง ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้จะมีความเข้าใจ จิตใจก็จะมีความเยือกเย็นและเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าตรงไปตามความเป็นจริงไม่ใช่เข้าใจแบบที่ตัวเองเข้าใจและตัวเองเข้าใจนั้นมันไม่มีมาตรฐานแม่แบบตรงไหนมาเป็นตัวชี้วัดว่าเราเข้าใจถูกหรือผิดเราต้องเอาแม่แบบจากพระพุทธเจ้าที่วางแบบเอาไว้ก็คือการลดกิเลสถ้ากิเลสเราลดลงจิตใจเยือกเย็นขึ้นนั่นแหละครับ ผมบอกก็ได้เลยว่าจิตใจท่านก้าวเข้ามาสู่ธรรมะแล้วเข้าสู่กระแสธรรมแล้ว เมื่อเรามีบารมีตรงนี้เสร็จเราก็มาท่องบ่นภาวนาคาถา คาถาอาคมต่างๆที่ใช้เจตนาที่ดี เจตนาที่บริสุทธิ์ย่อมมีผล กำลังของสมาธิก็มาส่งผล ถ้ากำลังสมาธิไม่ดี นะครับเจตนาดีก็ไม่ได้ทุกองค์ประกอบจะต้องประกอบรวมกันตั้งแต่บารมีที่สั่งสมมา กำลังของสมาธิเจตนาที่บริสุทธิ์เจตนาที่ดีใช้ในทางที่ดี ก็เกิดประโยชน์มีพลานุภาพ ในการที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างๆได้ นะครับผมจะไม่นำสิ่งที่ งมงาย นะครับ มาพูดมาแนะนำ คาถาอาคมนี้ถ้าหากบอกว่างมงายไหม สำหรับส่วนตัวผม ไม่งมงายครับคนโบราณใช้กันมาและเขามีจริง นะครับเขามีจริงแต่ในส่วนตัวความรู้ของผมแล้วเนี่ยผมไม่มีความรู้ในเวทมนต์อาคมใดๆหรอก มีแต่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่ในใจนะครับคุณครูบาอาจารย์ท่านก็แนะมาสอนมาในพุทธคุณ ในพุทธาคมนะครับขออภัยในพุทธาคมแต่ละบท ที่ท่องมาก็ล้วนแต่เป็นการกล่าวถึง คุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพ ล้วนให้จิตเรา ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนั่นเอง นะครับส่วนความวิเศษคุณวิเศษต่างๆในพระคาถาที่เกิดขึ้นนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตำราทางโลกเขาไม่มีสอนกันในสถาบันครับเรื่องแบบนี้นะครับ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามความเชื่อที่คนชาวโลกเขากล่าวกันว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังต่างๆแต่ส่วนตัวผมประโยคเหล่านี้ผมไม่อยากพูด นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่าน ถ้าใจมีใจชอบก็ลองมาท่องบนภาวนาปฏิบัติกัน คาถาท่องให้ขึ้นใจนะครับท่องให้ขึ้นใจ และปฏิบัติในสิ่งที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นให้ครบองค์ประกอบและท่านลองนำไปใช้ดูส่วนครูบาอาจารย์ถ้าหากท่านจะครอบครูครอบเศียรพ่อแกหรือจะมีวิชาในการสูบอาคมต่างๆเข้าสู่ตน ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ผมบอกมาทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อการที่จะนำไปใช้พระคาถาพระคาถาจะทำให้จิตของเรามีสมาธิมีความสงบ ทำให้ ปัญญาสติเราเกิดแล้วพอสติปัญญาเราเกิดเราอาจจะเลิกใช้คาถาไปเลยก็ได้สำหรับบางท่าน เพราะว่าปัญญามันเกิดจากอารมณ์ของสมาธิแต่ บางสิ่งบางอย่างเราก็นำมาใช้ช่วยโลกได้หากเรารู้จักใช้ ครับคลิปนี้ผมก็พูดกันแค่เรื่องของการที่จะใช้ พระคาถาอาคมพุทธาคมอย่างไรให้มีความเข้มขังตามพื้นฐานจำเป็น ที่สุด นะครับจะไม่มาพูดให้งมงายกัน นะต้องอยู่บนพื้นฐานของความดีและ ปฏิบัติ ไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกันมาครับแล้วคลิปหน้ามีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาผม เห็นว่ามีประโยชน์อย่างไรผมก็จะนำมาทำเป็นคลิปแบบนี้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ